สวัสดีครับ ประทับใจ thailand กลับมาแล้วครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่เมืองร้อยเกาะที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ สี่หนุ่มที่พร้อมจะเดินทางร่วมกัน เพื่อนำความประทับใจมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมก็คือ วงแบล็ควนิลาครับ ถ้าเดินทางโดยปราศจากภารกิจก็ดูผิดธรรมเนียมของประทับใจ thailand นะสิครับ
ผู้ที่โดนโหวตออกในสัปดาห์นี้คือไม่ใช่นะครับ
แทนได้เงิน
อ้าว
ล่องคลองร้อยสาย
ไหว้พระร้อยวัด
ว้าว
ร้อยวัดครับเราไปเลยดีกว่าครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะผม
ไปเลยปะ
สุราษฎร์ธานีแปลว่าเมืองคนดี มีแม่น้ำตาปีไหลผ่านใจกลางเมือง และมีคลองเล็กคลองน้อย ไหลต่อเชื่อมกันไปมา จนได้ชื่อว่าคลองร้อยสาย อันที่จริง กิจกรรมเที่ยวเมืองร้อยเกาะเลาะคลองร้อยสายไหว้พระร้อยวัดนี้ เป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวแสนสนุกที่มีการจัดเป็นประจำทุกปีในช่วงออกพรรษา ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้มาล่องเรือ ซึ่งเป็นลำคลองที่ลัดเลาะผ่านวัดจำนวนกว่า 100 วัด และได้ร่วมทำบุญกับชาวบ้านในท้องถิ่นอีกด้วย ริมสองฝั่งคลองที่เรากำลังนั่งเรือผ่านอยู่นี้ เต็มไปด้วยสีเขียวจากต้นไม้ โดยเฉพาะต้นจากที่มีมากในบริเวณนี้ มาถึงที่นี่ก็ต้องลองชิมขนมจากที่แสนอร่อย เอกลักษณ์ของชาวคลองร้อยสายนี่ด้วยครับ
ครับอาหารพื้นบ้านของคนชาวสุราษฎร์นะครับ
แม่สวัสดีครับ
ในบ้าน ขนมจากนี่นะครับส่วนที่ห่อนี่นะครับเราทำมาจากใบจากเป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยากนะครับเดี๋ยวเราจะซ่อนนะครับพี่แฟนกินครับโอเค นี่คือการกินที่ถูกวิธี
มันจะออกมาแบบนี้ครับ
ขนมจากใบเตยมะพร้าวอ่อนครับ นุ่มลิ้น ละมุนรส
ที่คลองร้อยสายแห่งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภาคใต้เขต 5 ดำเนินการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เพื่อนำเสนอวิถีชีวิตชุมชนให้นักท่องเที่ยวได้เห็นวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น เบื้องหน้านี้ก็คือ ศูนย์สาธิตการฝึกลิง
ปั้นแค่แต่ปั้นนี่ก็ดูมันช่วย มันใส่ปั้นมันกัดแค่ฮึบ อ้าวอย่า
เข้มแบบข้าวออกมา
เอามามานี่ครับคนนี้ครับ
หน้ามันดูหัวเวอร์
ครับพี่ นี่
ลองดูหน้ามันตอนที่
<laughs> ถึงแล้วล่ะครับ วัดบางใบไม้ ที่นี่มีหลวงพ่อข้าวสุกที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวในบาง
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนมัสการนะครับพ่อท่านข้าวสุกนะครับ ซึ่งองค์ข้างในปั้นด้วยข้าวสุกนะครับ เดี๋ยวเราเชิญกันไปเลยนะครับ
พระซึ่งปั้นจากข้าวก้นบาทจึงเรียกกันว่าหลวงพ่อข้าวสุกนี่เองครับ การท่องเที่ยวในวันนี้จบลงด้วยความสนุกสนาน การที่หนุ่มจอมซ่าชาวเมืองกรุง ได้มาล่องเรือชมวิถีชีวิตของชาวบ้าน คลองร้อยสายแห่งนี้ เป็นภาพที่ประทับใจทั้งแก่ผู้ที่พบเห็น และผู้ที่ได้สัมผัสไม่น้อยเลยล่ะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ